คือเมื่อวานช่วงเช้าค่ะผู้ฟัง คุณอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี แล้วก็ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็มาพร้อมกันหมดเลยนะคะคุณผู้ฟัง ทั้งคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการค่ะ รองนายกและก็รัฐมนตรีคมนาคม ในฐานะที่เป็นแกนนำดูแลในพื้นที่ภาคใต้ คุณศุภชัย ใจสมุทรค่ะ อันนี้ก็บ้านเรานะคะ สมาชิกของพรรคภูมิใจไทยก็เชื้อสายบ้านเราคนตรังนี่แหละนะคะ คุณศุภชัย ใจสมุทรเนี่ยในฐานะนายทะเบียนของพรรคภูมิใจไทยค่ะ เดินทางมานะคะที่ตรังค่ะผู้ฟัง เพื่อนะคะ อันนี้เป็นเครื่องบินส่วนตัวเนาะ มาที่ตรังค่ะ แล้วก็มาพบกับคุณสมชาย โล่สถาพรพิพิธ หรือว่าโกหนอค่ะนะคะ ที่บ้านพักค่ะ ที่ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาว แน่นอนว่าวัตถุประสงค์เมื่อวานนี้เนี่ย เพื่อที่จะเปิดตัวค่ะ ผู้สมัคร สส. ตรังของพรรคภูมิใจไทยทั้ง 4 เขต เหมือนกับเป็นการทำพันธสัญญาคุณผู้ฟัง ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย คุณก็จะย้ายมานะ ย้ายมาสังกัดของพรรคภูมิใจไทยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละคนก็ยังคงดำรงตำแหน่งของตัวเองไงนะคะ จนกว่าจะมีการประกาศ จนกว่าจะมีการยุบสภานะคะผู้ฟัง บรรยากาศเมื่อวานนี้ที่บ้านโล่สถาพรพิพิธค่ะ ที่ย่านตาขาว โอ้โห คุณผู้ฟัง เต็มไปด้วยคนมากหน้าหลายตาค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือมาให้กำลังใจโกหนอ อีกส่วนหนึ่งก็คือมาต้อนรับนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ แล้วก็มาดูการเปิดตัวของผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยทั้ง 4 เขตในจังหวัดตรังด้วยค่ะนะคะ ก็บ้านพักเนี่ยดูจะแคบไปเลยนะ แกนนำมาหมดค่ะผู้ฟังนะคะ มีคุณปุ่นเล้ง โล่สถาพรพิพิธค่ะ นายก อบจ. ตรังก็มา แล้วก็มีแกนนำเลือกตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายก อบต. นายกเทศมนตรี คือถ้าดูกันแล้วเนี่ย ก็คือเหมือนกับยกจังหวัดมาเลยอะ เกือบๆ ค่ะผู้ฟังนะคะ รวมๆ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่านี่แหละ ให้การต้อนรับนะคะ มากันนี่แหละ ให้กำลังใจกัน รวมแล้วน่าจะมากกว่า 800 ชีวิตค่ะนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ฟัง เขาเรียกว่าพลังมวลชนที่ให้การสนับสนุนตระกูลโล่สถาพรพิพิธนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็สังกัดของพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ ล่าสุดก็ย้ายมาสังกัดพรรคภูมิใจไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวานก็เลยถือว่าเป็นการเปิดตัวผู้สมัคร สส. ครบทั้ง 4 เขตเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็น สส. 2 แล้วก็เป็นหน้าใหม่สำหรับสนามเลือกตั้ง สส. คืออาจจะหน้าเก่าสำหรับคนในพื้นที่นะคะ แต่ว่ากลายเป็นหน้าใหม่สำหรับการเลือกตั้งสนามใหญ่ค่ะผู้ฟัง เอาเขตที่ 1 ก่อนค่ะผู้ฟัง เขตที่ 1 ก็คือคุณเอกพล ณ พัทลุง นายก อบต.
นะคะ บ้านควนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่สำหรับการเลือกตั้งเนาะ แล้วก็เป็นหลานของกำนันนงด้วยค่ะผู้ฟังนะคะ ส่วนเขต 2 แน่นอนว่าเป็นของคุณทวี สุรบาลค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเป็น สส. ของพรรคพลังประชารัฐอยู่ ส่วนเขตที่ 3 ค่ะ คุณสุณัชชา โล่สถาพรพิพิธ ตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้เป็น สส. ในนามของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ ส่วนเขตที่ 4 ก็คือคุณพิชัย เจริญศิริสุนทรค่ะ หรือว่า สจ.ล้านนะคะ ซึ่งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง อำเภอกันตัง เขตที่ 1 ค่ะ คนคนนี้คุณพิชัยเนี่ยเป็นหลานของคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการนะคะ ก็เลยเข้ามาแทน ก่อนหน้านี้บอกว่าจะเป็นคุณกานต์ ตั้งปองใช่ไหมคะ แล้วก็ดันใหม่ค่ะ ก็กลายเป็น สจ.ล้านค่ะ เป็นหลานของคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการ แกนนำของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งดูแลในพื้นที่ภาคใต้ด้วย ก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่สำหรับสนามนี้นะคุณผู้ฟังนะคะ โอเคเนาะ เป็น สส. 2 แล้วก็เป็นหน้าใหม่สำหรับการเลือกตั้งสนามใหญ่เนี่ยอีกสอง นั่นก็คือคุณเอกพล แล้วก็คุณพิชัยค่ะคุณผู้ฟังนะคะ นี่สองคนนะคะ หน้าใหม่สอง แล้วก็หน้าเก่าอีกสองค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทิน ชาญวีรกูลนะคะ ก็มีการ คือพูดก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแหละ ยาวพอสมควร แต่ว่าใจความตอนหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณอนุทินบอกว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ย คุณอนุทินเนี่ยในฐานะพรรคภูมิใจไทยนะคะ ให้ความสำคัญมาก เพราะว่าไม่เคยเชื่อเลยว่าพรรคเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ค่ะ จนการเลือกตั้งปี 2566 นะคะ ทั้งคุณอนุทินก็ได้ สส. เข้ามา ปีหน้าก็คาดหวังว่าจะได้โควต้า สส. ภาคใต้เพิ่ม วันนี้ก็เลยตัดสินใจ วันนี้ก็คือเมื่อวานนะ ก็คือตัดสินใจลงเครื่องที่สนามบินนานาชาติตรัง แต่ก็มีพี่น้องนะคะ ก็เข้ามากอด บอกว่าขอกอดนะคะ ผมก็ขอกา ประมาณนั้นนะคะ ก็มากอด แล้วก็เหมือนกับว่าตัวเองก็บอกว่ากอดได้นะ ท่านขอกอด ผมขอกานะ <laughs> ประมาณนั้น ก็พูดเหมือนติดตลกอะคุณผู้ฟัง คุณอนุทินบอกว่า การเตรียมสู้ศึกการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะ ได้บ้านโล่สถาพรพิพิธ บ้านสุรบาล แล้วก็พี่น้องผู้สมัครในจังหวัดตรังมาร่วมสัญญาว่าจะทำงานเพื่อพี่น้องคนตรัง คนใต้ คนไทยค่ะ แล้วก็จะทำงานตอบแทนอย่างสุดความสามารถนะคะ ก็มีการเท้าความเนาะว่าการเลือกตั้งปี 2562 เนี่ย พี่น้องภาคใต้ให้โอกาสพรรคภูมิใจไทยในการรับเลือกตั้งเนี่ยถึง 8 ที่นั่งค่ะ ทั้ง 8 คนสำหรับภาคใต้เนี่ยก็เท่ากับว่า 800 ของพรรคภูมิใจไทยค่ะ เพราะว่าสำคัญมากนะคะ นี่คุณอนุทินบอกเนาะ ดังนั้นมีการหยอดไว้นิดนึงนะคะว่าถ้าจังหวัดตรังให้ สส. กับพรรคภูมิใจไทยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยต้องตกเป็นของคนตรังด้วยอย่างแน่นอนค่ะ หลังการเลือกตั้ง ก็จะตั้งรัฐมนตรีได้แล้ว และจะมี สส. ตรังรวมอยู่ด้วย ยืนยันจะมีรัฐมนตรีคนตรังอย่างแน่นอนค่ะ ขอความเมตตาจากคนตรังด้วย จะทำให้เกิดความเจริญสูงสุดในพื้นที่ และก็ทั่วประเทศอย่างแน่นอนค่ะ นี่ ท่านนายกหยอดไว้นะคะคุณผู้ฟัง ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนาะ ว่าถ้ามี สส. ก็แน่นอนว่าตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยไม่หนีไปไหนละค่ะ ก็ได้กับ สส. คนตรังอย่างแน่นอนนะคะ